โอเคท่านผู้ชมครับ ผมมีเบเบ้มาแข่งกัน มาแล้ว ภาพจะซ่าๆหน่อย
เป็นคชาชาร์จแบตได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว กบกระโดดหนีแล้วก้าเอามาใครนี่เหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวมันจะหนี
โอเค แม่มากบมาแล้ว
เอาปล่อยเลย
ไป
ปล่อยตรงเนี้ยนะ
อุ๊ย เป็นไรไหม
โอ้เนี่ยตีนมันเนี่ยมันโดนอย่างอ่ะโอ้อันนี้ไปเจอไหนมา
ปู ฮะ
ไปเจอที่ไหนมา
ไม่รู้ อ๋อ ชื่อหมา
โอ้ไม่หน่อยก็อันน่ะได้อยู่นะ
ตอนนี้คลิปนี้
ไหวอ่ะ
ก็จะจบนะ
ที่ดินเต็ม ที่ดินดันน่ะนะ
ไม่ได้สนับสนุนด้วยอะไร
โอ้เอามาได้มาเอง